ดาษ A4 ไหมครับ เห็นนะ คนยิงครับหยิบปืน ขึ้นมา4-5 องศาชักปืนออกมามือเดียว มือเดียวนิ้วจะค่อยไกลปืนนิ้ว เต้นดูสองคนนี้ที่ดูเอง เสร็จแล้วนะครับกระสุนลูกซองหนึ่งนัดบรรจุหยิบกระสุนขึ้นมา
ไม่คุยครับไม่คุย
บรรจุเข้าไป บรรจุแล้วตบแรงๆตบ ตบไป เฉยนะครับไม่ได้ขึ้นลำนะไม่ได้ขึ้นลำนะ
ฟังครูก่อน
ตบ เสร็จแล้วครับเก็บปืน ไม่ได้ขึ้นลำนะครับเก็บปืน เอาลงมาเอาหลังนี่เอาหลังนี่เอาหลังนี่
แน่ชัดเจนดอกนี้
เอาไปเร็วเร็วเร็ว ของนักจริง ยิงเลย กระสุนหมดทำยังไงครับกระสุนหมด กระสุนหมดทำยังไงกระสุนหมดทำยังไง กระสุนหมดแล้ว กระสุนหมดทำยังไงกระสุนหมดทำยังไง ฮะ แล้วยืนรออะไรบินลงบินลงเพราะคุณเลยยืนรออะไรฮะเป้าหมายฮะ ยิงเร็ว แนวปืนแนวปืนนิ้ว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  เอาเลยปืนเลยครับ เอาวางปืนแล้ววางปืน